ผมกับวิโรจน์ก็ดีกันนะแต่ว่าเรื่องของบ้านเมืองเป็นเรื่องที่เราสามารถเห็นต่างกันได้สำนวนไทยเกลียดปลาไหลยังกินน้ำแกงกันอยู่คือถ้าคุณปฏิเสธคุณต้องปฏิเสธทุกอย่างตลอดระยะเวลาหลายวันเนี่ยเราก็ได้ตั้งคำถามว่าโรยเกลือกันไปถึงไหนมันโรยผิดจุดไม่เห็นมีใครแสบทุกคนผมบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโชคดีที่มีพรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้านเพราะเขาไม่เอาถึงตายเอาเพียงแค่อับอายในสภาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนี่พูดฐานะคนที่เป็นมิตรกันว่าคิดดีๆ กรณีที่ วิโรจน์เขาได้แถลง เรื่อง
ยุทธการโรยเกลือ
ยุทธการโรยเกลือ ซึ่งก็ ความเค็มและบางมาก นะครับไม่ถึงจุดแสบ เพราะเนี่ยนะครับการไปยื่นถึงอธิบดีกรมสรรพากร ให้ตั้งคณะกรรมการ เรื่องภาษีขึ้นมา หรือแม้แต่กระทั่งอธิบดีกรมที่ดิน ล้วนแต่เป็นกลไกข้าราชการ ทั้งสิ้น นะครับก็คือหมายความว่า โดยเฉพาะเนี่ยนะครับในส่วนของกรมสรรพากรเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังช่วยสองคน ล้วนแต่เป็นคนของพรรคเพื่อไทย เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ที่มีคุณอุ๊งอิ๊ง นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค เมื่อเนี่ยนะครับ ใช้วิธีโรยเกลือในส่วนนั้นเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรเจ็บแสบอยู่แล้ว และก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ผลลัพธ์ที่จะออกมา เพื่อที่จะเดินทางไปยื่นที่คณะกรรมการปปช.และก็ปฏิเสธที่จะยื่นถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าเป็นมรดกบาป เรื่องการรัฐประหาร นี่เราวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าผมกับวิโรจน์ก็ดีกันนะ แต่ว่า การเมืองนะครับเรื่องของบ้านเมือง เป็นเรื่องที่เราสามารถเห็นต่างกันได้ ความเป็นจริงนั้นนะ ว่านับมรดกบาปกันนับกันตอนไหน เช่นนะครับ การเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญปี 60 เข้าไปเป็นตามกลไกของรัฐธรรมนูญปี 60 ก็เท่ากับยอมรับในเบื้องต้น
อืม ใช่ค่ะ
การยอมรับอำนาจของปปช.แต่ไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ก็คือหมายความว่าถ้าผ่าน ด่านเนี่ยนะครับทั้งกรมสรรพากร กรมที่ดินแล้วเนี่ย จะไปยื่นที่ปปช.ต่อไป หรือแม้กระทั่งกรณีเรื่องชั้น 14 จะไปยื่นที่ปปช.
ปปช.
ถามว่าต่างกันยังไง
คือปปช.ก็เป็นองค์กรที่จะดำเนินการยื่นต่อศาลฎีกานักการเมืองถูกไหมคะถ้าเกี่ยวกับนักการเมืองแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาอาจจะมองว่า แบบ มีอำนาจที่ไปผูกพันทุกองค์กร
คือถ้านับว่าเป็นมรดกบาปเนี่ย
อืม
ก็คือหมายความว่า สำนวนไทยเกลียดปลาไหลยังกินน้ำแกงกันอยู่ คือถ้าคุณปฏิเสธคุณต้องปฏิเสธทุกอย่าง
อืม
นะครับแต่ว่าคุณยอมรับอำนาจของปปช.นะครับแต่คุณไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ บางประเด็นเนี่ยก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เฉพาะไปที่ศาลฎีกา แผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่เพียงอย่างเดียว ปัญหาก็คือว่า โดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย เส้นทางที่มันไปถึงเร็ว และเห็นผลเร็ว
คือศาล
มันคือศาลรัฐธรรมนูญปปช.เนี่ยนะครับกว่าขั้นตอนที่คุณวิโรจน์ ไปรอที่กรมสรรพากรในกรณีตั๋ว PN เนี่ย หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ดินเขาใหญ่เนี่ย นะครับและก็ไม่พูดเรื่องสนามกอล์ฟอันพายเนี่ย ยังจะต้องใช้วิถีทางอีกยาวไกล นะครับว่าผลลัพธ์อย่างไรจึงจะมายื่นที่ปปช.ต่อไป ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม คือการอธิบายในลักษณะแบ่งรับแบ่งสู้ ยอมรับในบางมาตรา ของรัฐธรรมนูญ แต่ก็ไม่ยอมรับในบางมาตรา ยอมรับในบางองค์กร และก็ไม่ยอมรับในบางองค์กร ก็เพราะเนี่ยนะครับก็ปปช.ก็กำลัง มีการไต่สวนเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม นะครับเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม จากกรณี112เนี่ย กับ44สสซึ่งมีสสปัจจุบัน อยู่25คน และก็ไปให้การ และก็ปลายทางเนี่ยนะครับจะไปที่ศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับหรือ นะครับจะมีปลายทาง ไปที่ปปช.ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ คือผมมองก็เป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาด ส่วนเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมนี่ให้คุณอุ๊งอิ๊งแสดงความรับผิดชอบเอง ไม่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ใช่ค่ะ
ก็คือหมายความว่า ให้คุณอุ๊งอิ๊งไปฮาราคีรีตัวเอง
อืม
ซึ่งก็ไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นที่คุณวิโรจน์พูดนะครับกรณีนี้เนี่ยให้คุณอุ๊งอิ๊งแสดงความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นในทุกขั้นตอนที่อธิบายเนี่ย
อืม
ไม่ได้อะไรเลย เพราะอะไรครับเพราะกรมสรรพากร ผู้บัญชาการผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และก็เป็นนะครับผู้ใต้บังคับบัญชา ของนายกรัฐมนตรี รอผลตรงนั้นก่อนและจึงไปยื่นที่ปปช.นะครับไม่รู้ว่าสภาชุดนี้หรือแม้กระทั่ง อายุสมาชิกภาพของคุณวิโรจน์จะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า กันเสียด้วยซ้ำ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง คือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับข้อกล่าวหาที่คุณวิโรจน์ได้อภิปรายกล่าวหา คุณอุ๊งอิ๊งกรณีหลบเลี่ยงภาษีเนี่ย หลบเลี่ยงภาษีนั้นมันเป็นเรื่องของ ประเทศชาติบ้านเมืองนะ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันไม่ใช่เรื่องของการแสดงความรับผิดชอบเป็นการส่วนตัว ลาออกก็ไม่จบ เพราะนี่นะครับ เพราะนี่เป็นการกระทำความผิด ถ้าเป็นไปตามที่คุณวิโรจน์ได้อภิปราย เพราะตลอดระยะเวลาหลายวันเนี่ย เราก็ได้ตั้งคำถามว่าโรยเกลือกันไปถึงไหน แต่ว่านี่ก็ชี้ชัดว่า มันปัสสาวะกันไม่สุดจริงๆคืออธิบายมุมไหนมันอธิบายไม่ได้ นะครับ เรื่องจริยธรรมให้คุณอุ๊งอิ๊งรับผิดชอบเอง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการสอบสวนก็ให้หน่วยงานภายใต้การบังคับบัญชา ของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังตัวรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
นะครับและเอาผลลัพธ์ตรงนั้นให้ได้เสียก่อนจึงมาที่ปปช.
ก็คือพยายามเล่นตามเกมตามช่องไหมคะที่
ช่องอะไร
ควรก็ช่องที่ควรที่จะเป็นอะไรแบบนี้อะค่ะ
คือปัญหาหลักก็คือว่า ต้องการปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะข้อกล่าวหาคือการหลบเลี่ยงภาษี การถือครองที่ดินโดยมิชอบ เห็นไหมแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องฉกรรจ์ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเส้นทางมันเห็นอยู่แล้ว นะครับว่า มันมีปลายทางที่สามารถดำเนินการ ตามกฎหมายที่คุณยอมรับกติกานี้เอง ด้วยการไปลงรับสมัครรับเลือกตั้ง แล้วเสร็จแล้วก็ไปปฏิเสธ นะครับยอมรับปปช.แต่ไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่ทั้งสององค์กรนี้ก็อยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งสิ้น นะครับส่วนอีกสองกรม ก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรัฐบาล ส่วนจิตสำนึกให้เป็นความรับผิดชอบของคุณอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเขาก็ประกาศตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะครับว่าเขาชิวๆอ่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่รู้ไปโรยเกลือที่หน้าแข้งหรือเปล่า ที่ไม่มีแผลมันต้องไปโรยเกลือที่มีแผลมันจึงแสบ แต่เกลือเนี่ยถ้าไปโรยไม่ตรงที่ เช่นเป็นนะครับเป็นแผลที่หัวเข่า แต่ไปโรยเกลือที่หน้าแข้ง มันจะแสบหรือเปล่า นี่ก็คือหมายความแผลอยู่ที่หัวเข่า แต่ไปโรยเกลือที่หน้าแข้งเพื่อจะเป็นไปตามที่ได้อธิบาย ว่าจะต้องมีการโรยเกลือกันต่อเนี่ย แต่มันโรยผิดจุดไม่เห็นมีใครแสบสักคน เห็นไหมโรยเกลือกับแผลมันจึงแสบไงเพราะการอภิปรายเนี่ยครับก็คือการเปิดแผล
อา
แล้วก็ต้องไปเอาเกลือไปใส่ตรงแผลมันจึงแสบ ไอ้นี่แผลอยู่ที่หน้าแข้ง แต่ว่าไปโรยเกลือที่อาจารย์โทษแผลอยู่ที่หัวเข่าแต่ไปโรยเกลือที่หน้าแข้ง นะครับก็คงจะแสบกันร้องโอยกันชิบหายไว้วอดหมดแล้วเนี่ย คือเนี่ยนะครับนี่การเมืองไงที่ผมบอกว่า ในการที่บ้านเมืองที่จะปราบปราม เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ผมบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโชคดีที่มีพรรคประชาชน เป็นพรรคฝ่ายค้าน เพราะเขาไม่เอาถึงตาย และไม่เอาถึงเจ็บด้วย เอาเพียงแค่อับอาย นะครับในสภา เล่าสู่กันฟังเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นนี่พูดฐานะคนที่เป็นมิตร กันว่า นะครับคิดดีๆ นะครับการเมืองที่ได้มาจากกระแสนั้นเนี่ย วันหนึ่งถ้ากระแสมันไม่ใช่ ถ้าคนมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่คือถ้าคุณแสดงความรังเกียจเนี่ย คุณก็ต้องรังเกียจปปช.เท่ากับศาลรัฐธรรมนูญ
อาจจะด้วย คำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมที่เพิ่งมีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยค่ะ
คืออย่างไรก็ตามคือปัญหาว่าก็คุณก็รู้มีปัญหาเรื่องจริยธรรมได้คุณอุ๊งอิ๊งรับผิดชอบเอง เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 40 50 นะครับ 60 และเนี่ยนะครับปปช.เนี่ยนะครับก็เรียงกันมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับในกระบวนการตรวจสอบ เพราะถ้าถือครองนะครับผิดกฎหมาย นะครับขั้นตอนที่ต้องระงับยับยั้งความเสียหายของชาติ เรื่องภาษีเพื่อจะเป็นการระงับความเสียหายของชาติบ้านเมือง ก็จะต้องทำโดยพลัน และต้องตรงกับองค์กรก็คือต้องโรยในจุดที่เป็นบาดแผลนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิเสรีภาพ แต่ว่าไม่เห็นผลอะไร นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณอุ๊งอิ๊ง และพรรคเพื่อไทยที่มีพรรคประชาชน นะครับได้ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน รัฐบาลนะครับจะอยู่กันได้นี่นะครับสบายที่สุดภายใต้ฝ่ายค้านแบบนี้ เพราะว่า ตรวจสอบในลักษณะเล่าสู่กันฟัง นะครับเป็นการปรับทุกข์อภิปรายเอาเป็นเอาตาย คือเนื้อหาดีมาก นะครับแต่ว่า ขั้นตอนถัดจากนั้นไป เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบรัฐสภาก็เห็นอยู่แล้วว่า อย่างไรเนี่ยนะครับเสียงข้างมากก็ชนะเสียงข้างน้อยในสภา องค์กรที่มีการถ่วงดุลตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งให้สิทธิ์นะครับของสมาชิกสภานั้นๆเนี่ยนะครับ1 ใน 10สามารถที่จะเข้าชื่อเพื่อที่จะลัดขั้นตอนนะครับถ้าประชาชนเนี่ยก็ต้องไปยื่นให้กับปปช.ยื่นผู้ตรวจการ ยังมีอีกหลากหลายขั้นตอนนะครับแต่ว่าเอาเถอะถือว่าเป็นดุลพินิจแต่ว่ามุมมองที่ผมมองเข้าไปนั้น เป็นการโรยเกลือที่เปลืองเกลือเสียเปล่า นะครับไม่มีใครแสบสักคน